ตอนนี้เหมือนดราม่า Diablo 4ก็เข้มข้นอยู่นะ ผมนึกว่า Diablo 4จะทำเหมือน PoE ซะอีกที่ตัวปัจจุบันเราคือ League Standard แล้วซีซั่นใหม่มาก็เล่นเสพคอนเทนต์ใหม่หรือไม่ใช่ ก็ทำคล้ายๆแบบนั้นครับ เขาจะทำคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าเหมือนที่มีปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่อาจจะเท่าที่ผมเข้าใจเพิ่มเติมนะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่พอใจเรื่องการที่ ต้องซื้อ Battle Pass แล้วยังต้องเล่นตัวใหม่ คือใน PoE อ่ะมีลีกใหม่มามันก็เล่นฟรี คุณก็ไปเล่นตัวใหม่ฟรีใช่ปะแต่ว่าใน Diablo 4อ่ะ ถ้าซีซั่นใหม่เข้ามาแล้วมี Battle Pass ของซีซั่นใหม่ที่คุณต้องจ่ายเงินซื้อ คุณยังต้องไปเล่นตัวใหม่เพื่อที่จะเก็บ Battle Pass แทนที่คุณจะใช้ตัวเก่าเก็บ Battle Pass ได้ นึกออกปะ คนเลยไม่พอใจ อันนี้คือที่ผมไปอ่าน ข้อมูลมา แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากพูดถึง Diablo 4 เท่าไหร่ เพราะว่าคลิป Diablo 4 ที่ผมลงไปล่าสุดมีคน คอมเมนต์บอกว่าไม่ได้เล่น Diablo 4 ก็อย่าออกความคิดเห็นดีกว่า มันน่าขำ มันก็ค่อนข้างแปลกดีนะครับ ผมเล่น Diablo 3 มาก็เยอะ เล่น Diablo 2 มาก็เยอะ PoE ผมก็เล่นเป็นพันเป็นหมื่นชั่วโมง PoE Diablo 4 ผมไม่ได้เล่นก็จริง แต่ผมก็นั่งตามข่าวตลอด ผมก็นั่งดู stream คนอื่นเล่น Diablo 4 ในเล่น Diablo 4 ผมก็ดู stream ชาวเล่น Diablo 4 ผมก็ดู stream มีคนออกมาบ่นใน Twitter เป็นพันเป็นหมื่นคน ผมก็ไปนั่งอ่าน แต่ผมไม่ได้เล่น Diablo 4 ผมพูดไม่ได้ มันน่าขำ มันเหมือนผมอยู่ในประเทศไทยมาตลอดชีวิต แล้วผมก็เห็นนักการเมืองเขาออกมาหาเสียง แล้วก็มีนโยบายนู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่ทำตามนโยบายที่บอก หรือว่ามีการซื้อเสียงอะไรยังไงกัน แต่ว่า ผมพูดถึงนักการเมืองไม่ได้ เพราะว่าผมไม่เคยเป็นนักการเมือง ผมวิจารณ์ลุงตู่ไม่ได้เพราะผมไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรี มันน่าขำนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าผมจะ reply คอมเมนต์เขายังไงดีโอ้ ผมคิดว่าผมไม่ reply คอมเมนต์เขาดีกว่า เพราะว่า มันน่าขำ คือผมเข้าใจนะว่าถ้าคุณไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลย อย่าว่าแต่เกมจอลาย ARPG เลย คุณไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลย คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมเลย แค่คำว่าเกมคุณก็ยังไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วอยู่ๆคุณจะมาพูดถึง Diablo 4 เนี่ย มันก็อาจจะน่าขำไปสักหน่อย แต่ ถ้าสมมุติว่า คุณเป็นแบบผมอะ ในความคิดของผมผมคิดว่าอย่างน้อยๆเราก็น่าจะออกความคิดเห็นอะไรได้บ้างนะ อีกอย่างหนึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมก็นั่งย้อนดูผมก็ไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัวเกม ผมแค่นั่งตามอ่านดราม่าที่เกิดขึ้นใน Twitter แล้วผมก็ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับคนใน Twitter ผมแทบไม่ได้แตะตัวเกมเลยแค่ผมพูดถึงตัวเกมแค่ตอนแรกก็แบบเอ้ย Diablo 4มันไม่มีระบบเทรดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วคนในช่องแชทก็บอกว่าแบบมันมีระบบเทรดนะก็คือเหมือนเป็นการคุยกันในช่องแชทไม่ได้ วิจารณ์อะไร Diablo 4แต่เขาก็บอกว่า ถ้าแบบนี้มันน่าขำ ก็ ครับ